สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง ในหัวข้อ เขาตัดใจจากคุณได้หรือยัง เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ เขาตัดใจจากคุณได้หรือยัง เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ใบแรก เขาตัดใจจากคุณได้หรือยัง ไกลระยะทาง ไกลห่างจากกัน ไกลกัน ใบต่อมาค่ะ แตกต่างที่เติมเต็ม ทั้งไกลทั้งห่าง ทั้งแตกต่าง ซับซ้อน อึดอัด รักซ้อน ซ่อน ความอึดอัด เขาตัดใจจากคุณได้หรือยัง ดูมีอุปสรรคทั้งไกลทั้งห่างแตกต่าง แต่ก็ยังเติมเต็มเขาอยู่นะคะ คุณ แตกต่างที่เติมเต็ม อึดอัดด้วย ยังค่ะ ยังตัดใจจากคุณไม่ได้ เพราะใบนี้นะคะ ยังเติมเต็มถึงมีความแตกต่างไกลห่างจากกัน ชอบไม่เหมือนกัน ยังมีปัญหามากมาย แต่คุณก็เติมเต็มเขาได้ เติมเต็มชีวิตเขา เขายังมีคุณอยู่ ใบต่อมาค่ะ ควบคุม รอเวลา รอเวลาที่จะมีคุณ เขายังนั่งรอ แล้วเขาอยากควบคุมคุณ เพราะใบนี้หมายถึงทำทุกวิถีทางที่จะมีคุณนะคะ ก็ยังรอเวลาที่จะมีคุณยังระยะทางไกลห่าง รอ เขาตัดใจจากคุณได้หรือยัง ดูเหมือนจะยังนะคะ แต่เขาก็ยังต้องการที่จะควบคุมทำทุกวิถีทางที่จะมีคุณมาเติมเต็มชีวิตเขา ซึ่งอยู่ในท่ามกลางความอึดอัดอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายนี่ค่ะ ความอึดอัดยังรอที่จะออกจากปัญหาที่จะมีคุณที่จะทำทุกวิถีทาง ใบต่อมาค่ะ เสน่ห์แรง คุณมีเสน่ห์ เขาคิดถึง คุณน่ารักนะครับนะคะเนี่ย เขาบอกว่าคุณน่ารัก คุณมีเสน่ห์สำหรับเขามาก เขารอที่จะมีคุณ ที่จะเจอคุณ เขาห่วงคุณ การให้อภัย ใบนี้ให้อภัย เขาให้อภัยคุณ หรือเขาต้องการให้คุณให้อภัยเขา แล้วมาเติมเต็มชีวิตเขา ยังอยู่ในปัญหาอยู่นี่ค่ะ ยังมีอุปสรรคต่างๆปัญหา เขารอเวลาออกจากปัญหาแล้วก็รอการให้อภัยกันและกัน นะคะ ใบนี้ก็จะมีคุณไปด้วยกัน ปลูกต้นรักสร้างครอบครัว ถึงจะมีความอึดอัดมากด้วยปัญหา ก็จะมีคุณสองคน เขาจะทำทุกวิถีทางนะคะ ที่จะมีคุณ <coughs> ขออภัยค่ะ ใบนี้ก็คุณเป็นดวงใจของเขา ดวงใจของทุกคน แล้วเขาทำทุกวิถีทางที่จะมีคุณ คุณมีเสน่ห์สำหรับเขามาก คุณเสน่ห์แรง ใบต่อมา ใบนี้ต่อสู้ รอเวลาแล้วกำลังต่อสู้กับอุปสรรคปัญหา ที่จะมีคุณ ความไกลความห่าง เขาตัดใจจากคุณได้หรือยัง ตอนนี้ดูเหมือนจะยังนะคะ ยังถึงห่าง เพราะยังมีเสน่ห์สำหรับเขามาก และยังต้องการการให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วคุณก็ยังเป็นดวงใจของเขา ดวงใจของกันและกันอยู่ แต่คุณกับเขาก็ยังมีอุปสรรคปัญหา แต่ใบสรุปเนี่ยเขากำลังต่อสู้กับอุปสรรคปัญหา ทั้งไกลกันห่างกัน ความแตกต่างมากกับอุปสรรค ก็รอเวลา การเอาชนะอุปสรรค ใบนี้ของรักของหวงเนี่ยเขาหวงเขาห่วงคุณนะคะ คุณมีเสน่ห์สำหรับเขา ด้วยใบนี้ก็เหมือนกันหวงห่วง รักที่บริสุทธิ์สดใส วาดฝันชีวิตไปกับคุณ แล้วก็จะมีคุณนะคะ อยู่ไปจนแก่จนเฒ่า ดูเหมือนเขายังตัดใจจากคุณไม่ได้ เพราะอยู่ในหัวข้อ เขาตัดใจจากคุณได้หรือยัง ยังมีคุณอยู่นะคะ เขาก็รอเวลา การต่อสู้อยู่ รอเวลาที่จะมีคุณ เขายังหวงห่วงคุณอยู่ แต่ก็มากด้วยอุปสรรคอยู่นะคะ ความซับซ้อน ความซ่อน รักซ้อน ความอึดอัด เพราะใบนี้ก็จะมีคุณไปด้วยกัน ยิ้มมีความสุข ดูเหมือนเขาจะตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ